ยังไงบอกดิบอกยายที่ตัวอะไร ต้นหนาวถอยมาพี่เขาถ่ายรูป นี่ ไปไปไหนต่อ
ดูมันเป็นกระพง
ไม่รู้
กินบอกว่าจะกินอ่ะ อยากให้เงินเขาอ่ะ อยากให้เงิน
ฮะ
อยากให้เงิน
นู่นที่แม่เอาที่แม่
แล้วก็ขี่หลังเขาอ่ะ
อ่ะอาปากแล้วนั่นเนาะ
แล้วไปหนูอยากกิน
อ่า
ดันดันเอา
ตรงนี้จบแน่
หันไปทางไหนก็มีแต่กระจก
ไม่มี
อันนี้ตามมานี้
อย่าออกนอกทางนะถ้าออกนอกทางแล้วโดนกระจกเลยนะ
เอาเหี้ยกูตกใจตัวเอง
โอ้ยเฮ้ยพี่ทำไมมีหลายคนจัง
ทางไหนทางไหน ทางไหนวิ
หนูไม่ชอบ
เอ้ยเพราะอยากนำอ่ะ
เออที่น่าจะเดิน
ไปดิพอนำ ไปไปกันเราก็เดินออก เราก็เดินออกกัน ตามพี่พอสไปดูที่พี่พอสนำทางถูกก็ ค่อยๆเอามือแตะก่อนอย่าอย่าวิ่งนะเดินนะ
เลี้ยวขวาขอเลี้ยวขวา หนาวมาอย่างนี้ เฮ้ยตรงนี้ก็ไปได้ เฮ้ยอย่างนี้ก็ไปได้
ไม่พอ
ตรงนี้ก็ไปได้
อะไรเนี่ยอะไร
ปลาว่าหลงอ่ะ ออกกันให้ได้นะเฮ้ย
เฮ้ยอย่าไอ้กอดลูกให้ได้นะไอ้เราจะหลงเองนะถ้าลูกหลง
นี่เข้ามานี่
เฮ้ยหนาวไปไหนแล้วหนาว
นี่ หุยเจอไดโนเสาร์ด้วย หุยไดโนเสาร์นอนอยู่
บอสชอบไหมบอส
อุ้ย
เออมันจะมีไดโนเสาร์ที่ว่าเรืองแสงนะตัวไหน
วางไว้ก่อน
วางไว้ก่อน
เฮ้ยไปทางนี้ไปทางนี้
โอ้โหโอ้โห โอ้โห พี่ไปกับพื้นอีกมั้ง
พี่ไปยกไปลงมันบิน
บินเลยต้นหนาวบิน
อ่ะบิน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 
เราเราต้นหนาวบินไปแล้ว
เอาเหรอ
สนามบินไปแล้ว
นู่นมีไดโนเสาร์นู่นนู่นเออนู่นน่ะไดโนเสาร์ไอ้มีสีอ่ะ
ระวังลูกชน มองดีๆสิสุดลูก
ไปแล้วนะหนูขาขาไปแล้วนะ
เอาแม่นะอันนี้มีสี
โอ้ยหายใจแทบไม่ออก